เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดท่าตอนนะจะมาอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่ 20 ของฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะในเรื่องของมิตรสูตรนะอโปสถสูตรนะ ทุติยปัณณาสะ แล้วก็อทันตวรรค นะรวมถึงสัพพมกสูตรนะ ซึ่งเรื่องราวใน พระไตรปิฎก เล่มนี้นะซึ่งวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 194 นะก็ตั้งแต่มิตรสูตรก็เป็นเรื่องที่ว่าการคบมิตรนะที่มิตรที่ดีนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยเหลือเราได้ด้วยความเต็มใจให้สิ่งที่แบบว่าให้ได้ยากก็สามารถจะให้เราได้ช่วยสิ่งที่ยากก็ช่วยเราได้ มันเป็นความซาบซึ้งใจนะเพราะฉะนั้นใน วิชาชีวิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องของการคบบัณฑิต ถ้าเราคบคนดีเราก็จะดีไปด้วยนะคบมิตรดีมิตรดีก็ จะเป็นสิ่งที่ เป็นมงคลกับ ชีวิตเราวันนี้หลวงพี่ก็อยู่ต่อหน้าองค์หลวงพ่อพระพุทธนิรันดรชัยที่วัดท่าตอนเป็นพระองค์ใหญ่ นะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพระองค์ขาวนะเป็นสัญลักษณ์มองเด่นเห็นแต่ไกลพระพุทธะคือความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนิรันดรก็เหมือนกับเป็นอมตะชัยก็เหมือนกับชัยชนะนะหรือ ความมีชัยแห่งชีวิตนะความมีชัยแห่งกิเลสนะคือ ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าศัพท์เนี่ยตัวหนึ่งไม่ได้หมายความว่า ชัยจะต้องแปลว่าชัยชนะอย่างเดียวนะอาจจะเป็นเรื่องของ ความเป็นสิริมงคลการชนะใจตัวเองนะ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเป็นธรรมะจัดสรรให้หลวงพี่ได้มาที่ หน้าองค์หลวงพ่อพระพุทธนิรันดรชัยแห่งนี้ที่ได้มากล่าวในเรื่องของมิตรสูตรหรือแม้แต่ในเรื่องของ การทำจิต ที่ เศร้าหมองให้ผ่องแผ้วนะก็พระพุทธองค์ก็ทรงเปรียบประดุจเหมือนการซักผ้า นะด้วยน้ำนะซักแล้วก็ใช้น้ำยาใช้ ผงซักฟอกซักอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะก็เป็น ใช้น้ำด่างคือสมัยก่อนผงซักฟอกคงยังไม่มีนะก็เป็นพวกน้ำด่างอะไรอย่างนี้ก็ เหมือนกับ การซักฟอกจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องแผ้วก็เหมือนการซักผ้าให้ขาวสะอาดนะหรือแม้แต่ในอโปสถสูตรนะอุโปสถสูตรนะหรืออุโบสถนะการรักษาอุโบสถศีลนะ โดยเฉพาะ การรักษาศีล8นะในวันธรรมสวนะวันพระ8ค่ำวันพระ15ค่ำอะไรต่างๆเหล่านี้ นะพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าทรัพย์ที่สำคัญคือแก้วมุกดาหรือแก้วมณีซึ่งมีราคาแพงนะเพชรนิลจินดาเนี่ยก็ไม่ถึง เสี้ยวที่16นะไม่ถึง1ใน16เสี้ยวนะของ อุโบสถศีลเลยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่ให้เรา อยู่ในความไม่ประมาทนะที่จะได้รู้ว่าชีวิตนี้ ย่อมถูก ความแก่ความชรานะชักพาไปว่าชีวิตนั้นก็ ย่อมถูกความชรานำไปนะความชรานั้นไม่มีเครื่องต้านทานเครื่องมือหมอเครื่องมือแพทย์ ทำยังไงก็แก้ความแก่ไม่ได้บางคนอาจจะแก่มากอายุ80แต่ว่าก็ไปดึงหน้าให้มันตึงเหมือนอายุ30อะไรเงี้ยเนี่ยมันก็แบบ มันก็ไม่ได้หรอกทำไงมันก็ต้องแก่อยู่ดีมันก็ต้องเจ็บต้องตายอยู่ดีอ่ะเพราะนั้นขอให้เรานั้นเนี่ย มีความเข้าใจในชีวิตแล้วก็สำรวม ในกายวาจาใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะฝึกฝนในเรื่องของจิตใจของเรานะให้จิตของเรานั้นเนี่ยจิตที่ได้รับการฝึกฝนนะก็ย่อมเป็นสุขนะจิตที่เจริญนะก็ย่อมนำสุขมาให้นะหรือแม้แต่ในสพัมมกสูตรนะซึ่งเป็นเรื่องราวของการเปรียบเทียบว่าบิดามารดานั้นเนี่ยถือว่าเป็น พระพรหมของลูกนะที่ลูกควรจะได้อนุเคราะห์ควรจะได้หมายคือเป็นการตอบแทนบุญคุณนะอย่าว่าเป็นการอนุเคราะห์เลยเป็นการตอบแทนบุญคุณท่านนะปฏิบัติท่านนะที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาก็ถือว่าเป็นความสิ่งที่เป็นเรื่องอันประเสริฐนะเพราะว่าพ่อแม่นี่แหละถือว่าเป็นมิตรที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่จะให้เราได้ ทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงนะ ในความเป็นจริงของชีวิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องของมรรคมีองค์8นะโดยเฉพาะในเรื่องของสัมมาสติสัมมาสมาธินะที่เราจะได้มีการ เจริญภาวนานะคนที่มีความเจริญภาวนาจิตใจก็มีความผ่องแผ้วเบิกบานนะแล้วมันเป็นเรื่องที่แปลกว่าบางครั้งคนป่วยเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้มีเวรกรรมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยบางทีการเจริญภาวนาก็ทำให้แบบบางทีมะเร็งหายไปได้แต่ถ้าว่ามันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรือว่ามันเป็นกรรมที่จะต้องตายเนี่ยอันนี้มันก็ฝืนกรรมไม่ได้นะเพราะนั้นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรใครจะเชื่อไงก็แล้วแต่นะแต่ว่า ก็เราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเรานะเพราะนั้นบางที เขาบอกว่า ป่วยบางอย่างแบบทานน้ำฉี่ก็หายโอเคบางคนก็อาจจะหายจริงแต่บางคนก็ไม่หายเพราะว่าแบบ มันยังมีกรรมอยู่ที่จะต้องป่วยที่จะรักษาไม่หายเพราะนั้นบางทีแบบยาหยอดตาบางอย่างบางคนหยอดแล้ว ตาดีขึ้นบางคนหยอดแล้วตาบอดก็มีนะน้ำ หมักน้ำอะไรพวกเนี้ยมันก็แล้วแต่เพราะนั้นมันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะเพราะนั้นก็ขอให้เราได้มีความ ไว้ใจนะไว้ใจใน ในธรรมชาตินะแบบคือศรัทธาในธรรมชาติไว้เนื้อเชื่อใจธรรมชาตินะรวมถึงการทำตนให้เป็นที่ไว้วางใจได้นะก็คือเป็นผู้ที่ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะมีความกตัญญูกตเวทีนะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องแผ้วนะมีความจริงใจนะในการช่วยเหลืออย่างในมิตรสูตรที่กล่าวถึงการสรรเสริญมิตรแท้ที่สามารถที่จะให้สิ่งที่ให้ได้ยากแก่ เพื่อนได้อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นบางทีว่าเราให้ไปแล้วให้เพื่อนยืมเงินไปแล้วเพื่อนไม่คืน ก็ขอได้โปรดทำใจเถอะว่าบางที เราก็ให้ในฐานะเพื่อนน่ะอย่าไปคิดมากเลยไหนๆให้แล้วเราก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีแล้วท่านนี่แหละคือมิตรสูตรนะ เพราะว่าคือถ้าเพื่อนไม่เดือดร้อนนะเขาคงไม่เอ่ยปากยืมเงินเราหรอกนะเขาต้องเดือดร้อนมากแล้วเขาไม่รู้จะไปยืมใคร นะบางทีเขาก็อายนะเพราะนั้นบางทีแบบเพราะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ขอให้เราได้ ทำตนให้เป็นที่เชื่อถือได้นะ จิตเดิมแท้เนี่ยมันเป็นจิตที่ บริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นในการทำสมาธิก็ดีเกิดพลังจิตที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านบอกนะ สมาธิทำให้เกิดพลังจิตนะพลังจิตเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะแผ่ซ่านเข้าไปในอนูของร่างกายไปยังจุดสำคัญนะทำให้ ชีวิตของเรานั้นเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นได้นะความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะความเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิในอริยมรรคมีองค์8ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะการที่จะทำตัดสินใจในสิ่งใดๆเนี่ยก็อย่าตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นเราพึงที่จะได้ ตัดสินใจอย่างมีสติอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ความสำคัญของการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะนั้นเราก็ต้องทำชีวิตนี้ให้มีคุณค่านะประคับประคองนะ ความดำรงตนของชีวิตการที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะเข้าใจถึงคุณค่านะและความคิด นะทั้งในของตัวเองและของในผู้อื่นนะเพราะว่าในพื้นฐานที่ดีของชีวิตมนุษย์นั่นก็คือการมีสุขภาพกายที่แข็งแรงการมีสุขภาพใจที่แข็งแรงเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่อ่อนแอเราก็พึงที่จะได้สามารถที่จะ ปลอบประโลมใจ นะตัวของเราได้นะว่า เราเกิดมาชาติหนึ่งนะเราก็จะทำ ตนให้ดีที่สุดนะแต่เมื่อทำที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ โชคชะตาบางทีมันก็ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะในเรื่องโชคชะตาแต่หลวงพี่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตเชื่อเรื่องโชคชะตาว่าบางทีชีวิตเขากำหนดมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้เพราะนั้นบางทีเรามีความสุขอยู่ตลอดเราก็อย่าหลงระเริงเพราะนั้น มันจะมีเหมือนมันจะมีสัญญาณเตือนภัยว่าสุขเยอะๆมันอาจจะมีความทุกข์แทรกซ้อนเข้ามาได้นะ อย่างวันนี้หลวงพี่เองไปเห็นครอบครัวบางครอบครัวที่ โอ้เขา น่ารัก กันมากเลยอ่ะนะทั้งสามีภรรยาทั้งลูก นะมาแจกของเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นความสุขแล้วก็สามีก็เหมือนแบบรักภรรยาอย่างมากภรรยาก็ หน้าตาดีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นลูกก็น่ารักแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าความสุขของเขาเนี่ยมันจะมีความทุกข์เข้ามาเมื่อไหร่เพราะว่า ชีวิตในกฎไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยคือความไม่เที่ยงเนี่ย นะมันเป็นสิ่งที่เราไม่อาจที่จะประมาทได้นะเพราะฉะนั้น ในมิตรสูตรนะที่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ได้กล่าวถึงมิตรที่ดีนั้นอยู่ในหน้า385นะซึ่ง ก็มีถ้อยคำ นะ ว่า ภิกษุทั้งหลายมิตรผู้ประกอบด้วยองค์3ประการควรคบก็คือ1ให้สิ่งที่ให้ได้ยากนะคือแบบโอ้โหแบบให้ยืมตังค์เนี่ยจริงๆมันยากกันมากก็สามารถที่จะให้ได้ขอแสนสองแสน ล้านสองล้านบางทีเพื่อนบางคนเขามีเขาก็ให้กันได้จริงๆนะ ช่วยทำในสิ่งที่ทำได้ยากทำได้ยากมิตรแท้ก็ ช่วยได้เต็มใจอดทนต่อสิ่งที่ทนได้ยาก นะเนี่ยคือลักษณะของมิตรแท้ในมิตรสูตรนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของ อุโปสถสูตรนะที่ว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากมายอะไรประมาณเนี้ยนะก็ไม่ เทียบเท่ากับการรักษาอุโบสถศีลอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็อยู่ในหน้า290นะซึ่ง โทษทีนะมันมืดละเวลามัน มืด ว่าทรัพย์คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์นะ และทองคำนะตลอดถึง สิ่งที่ได้ชื่อว่า มีคุณค่านะ แสงจันทร์และหมู่ดาวทั้งหลายนะ ก็ยังไม่ถึงแม้เที่ยวที่16ของอุโบสถนะอุโบสถศีลนะที่ประกอบด้วยองค์8นะหรือมรรคมีองค์8เพราะฉะนั้นแลสตรีหรือบุรุษผู้มีศีลรักษาอุโบสถ ที่ประกอบด้วย องค์8นะทำบุญที่มีสุขเป็นกำไรไม่ถูกนินทาย่อมเข้าถึงสวรรค์ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการรักษาอุโบสถศีลนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและดีงามหรือแม้แต่ในเรื่องที่ให้เราอยู่ในความไม่ประมาทนะในทุติยปัณสะนะที่ว่า ชีวิตนั้นก็ถูกความชรานำไปได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็มีอยู่ในหน้า214นะ ว่า ชีวิตถูกชรานำเข้าไปสู่ความมีอายุสั้นผู้ที่ถูกชรานำเข้าไปแล้วย่อมไม่มีเครื่องต้านทาน บุคคลเมื่อพิจารณาเห็นภัยนี้ในความตายควรทำบุญที่นำสุขมาให้ นะทำบุญทำกุศล นะความสำรวมทางกายวาจาและใจในโลกนี้ย่อมมีเพื่อความสุขแก่บุคคลผู้ตายไปแล้วซึ่งได้ทำบุญไว้ขณะเมื่อมีชีวิตอยู่เพราะนั้นเราก็ขออย่าได้อยู่ในความ ไม่ประมาทต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะอยู่ในความไม่ประมาท นะ หรือ แม้แต่ในเรื่องราวของ สิ่งที่เป็น ความเบิกบานในจิตใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็ ถือว่า เราพึงจะได้ยึดถือให้มากนะ ใน อาทิตตยสูตรนะที่ว่าทวยเทพและ ตถาคตเนี่ยนะมองเห็น ท่านผู้ควรมีปัญญานะและเพ่งพินิจนะ ควรมีความ ประพฤติธรรมนะย่อมเป็นผู้รู้แจ้งโลกนะมีปัญญาดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเหมือนกันนะในหน้า204ว่า ทวยเทพและตถาคตย่อมมองเห็นท่านผู้เป็น คนพาลประพฤติไม่สม่ำเสมอในโลกเพราะเหตุนั้นแหละ คนที่มีตนเป็นใหญ่ควรมีสติเที่ยวไปคนที่มี โลกเป็นใหญ่ควรมีปัญญาและเพ่งพินิจนะคือมีสติมีปัญญา นะ ส่วนคนมีธรรมเป็นใหญ่ควรประพฤติตามธรรมนะมุนีผู้มีความ บากบั่นอย่างจริงจังย่อมไม่เสื่อมนะบุคคลใดมีความเพียรเนี่ย นะก็ย่อม มีปัญญาดีนะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะพอดีเวลามืดพอดีไม่สามารถที่จะอ่านพระไตรปิฎกได้แล้วแต่ว่าก็พอที่จะ สรุปนะใน เนื้อหาสำคัญในเล่มนี้นะว่าในเรื่องของ มิตรที่ดีนั้น ถือว่าโชคดีที่ได้พบ เมื่อประสบแล้วพึงรักษามิตรภาพ ให้ดีมั่น ขอให้มันรักษาไมตรีดีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เต็มกำลัง มิตรที่ดีสามารถให้สิ่ง ที่ให้ได้ยาก ช่วยทำสิ่งที่ทำยากเป็นหนักหนา อดทนต่อสิ่งที่ทนยากตลอดมา นี่คือคุณค่าของมิตรแท้ดี แน่นอน ความชรานั้นย่อมนำไปสู่ แก่นชีวิต ที่พึงลิขิต ถึงความสิ้น ไม่ถ่ายถอน ชีวิตนี้ขออย่าได้อนาทร เพราะทุกคนต้องมวยมอน กันทุกคน ทำตนให้เป็นคนไว้ใจได้ มิตรสหายย่อม ดีใจ ทุกแห่งหน มี ความเพียรมุ่งมั่นในกมล สั่งสมตน ด้วยบุญญา ที่การพลัน เช่นการทำสติสมาธิ ย่อมเกิดพลังจิตที่ดีนั่น พลังจิตนี้ย่อมแผ่ซ่านสารพัน รักษาเซลล์ในกายนั้นให้แข็งแรง สิ่งเหล่านี้เป็น คำสอนองค์พุทธะ ซึ่งแม้เวลาจะล่วงเลยนาน ในสิงขร ถึงยามนี้ผ่านมา 2,000 ปี 2,600 ปีอย่างแน่นอน หลักวิทยาศาสตร์ ก็ ไม่คลอนแคลน จากคำสอน พระพุทธองค์ มีสติให้ดียิ่ง ช่างดีนัก ก่อนตัดสินใจใดๆพึงใช้สติอย่างดีหนา ทำได้เช่นนี้ ให้ดีตลอดเวลาย่อมนำพาความสุขสู่ตัวเรา พ่อแม่นั้นถือได้ว่าเป็นพรหม ของบุตรธิดา ที่พึงนำพา กตัญญูตาอย่างแม่นมั่น ปฏิบัติรับใช้ตอบแทนบุญคุณท่านอย่างดีพลัน ชีวิตนั้นย่อมประเสริฐอย่างแน่นอน รักแท้บริสุทธิ์ และผุดผ่อง ตามครรลองของสัญชาตญาณมนุษย์หนา พ่อแม่ย่อมมีความรักความเมตตา ลูกคือสิ่งล้ำค่า กันทุกคน ฉะนั้น ผู้เป็นลูกทั้งหลายนั้น พึงมุ่งมั่นทำความดีทุกแห่งหน ให้พ่อแม่ได้เบิกบานในกมล ชื่นใจเหลือล้น ปิติใจ ว่าเมื่อท่านได้สร้างลูกขึ้นมาในโลกนี้ ลูกเป็นผู้มีคุณค่าอย่างมากหลาย สั่งสมบุญกุศลอย่างมากมาย ช่วยมนุษย์ทั้งหลาย นั้นดีงาม เมื่อเราทำเช่นนี้ได้ เมื่อตายไปย่อมไปสู่สวรรค์นั่น ชีวิตนี้ย่อม คงอยู่ไม่นานพลัน ไม่เกิน110 ปีนั้นตายแน่นอนเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออันน้อยนิด ที่ชีวิตได้ลิขิตเป็นแม่นมั่นมันสั่งสม ทำคุณงามความดีอย่างดีพลัน สิ่งเหล่านั้นย่อมเป็นความประทับใจ คำสอนขององค์ พระพุทธเจ้า ที่พระสาวกได้เล่าขานในพระไตรปิฎกนั่น ท่านเน้นในพรหมวิหารธรรมอย่างมากพลัน ถึงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้น ช่างงดงาม อีกทั้ง ความมีกตัญญูตายิ่งนับเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากหลาย ขอให้เรา ได้ดำรงตน ที่ดีตลอดไป ยึดมั่นในอริยมรรคมีองค์8ย่อมดีพลัน ทำการงานสิ่งใดให้สำเร็จ พึงกระทำด้วยหลักอิทธิบาทสี่เช่นนี้หนา มี ความมั่นใจมีความศรัทธา ในคำสอนขององค์พระศาสดา ดีแน่นอนขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกนะวันนี้ค่ำหน่อยใน เล่มที่ 20นะของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่วัดท่าตอนแห่งนี้เทพเทวดาขอได้โปรดมารับในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร